บ้านหลังนี้ หลังนี้ อยากขาย อยากขาย บ้านค่ะ บ้านค่ะ อยากขายอยากซื้อไหมคะ
<laughs> เบิ่งบ้านเลขที่งามๆนะครับ
เนี่ยเลขออกนะคะ ถูกกันไหมรอบนั้นอะ
อยู่อยู่อยู่ใส่เนี่ย บ้านหลังนี้ตำแหน่ง
อยู่ที่บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์
ในตัวเมืองบุรีรัมย์เลยค่ะ
อำเภอเมืองเนาะ
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน
เพิ่นอยากขายนะครับ อยากขาย อยากซื้อบ่ล่ะเจ้าอ่ะ ถ้าอยากซื้อ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งรอบๆในโตเลยนะครับ
นี่ เอาแค่ว่าดูพื้นที่ด้านข้างก่อนละกันค่ะเป็นอะไรที่กี่คันคะรถจอดได้
อืม ย่างไปรอบบ้านเลย เออ
รถจอดด้านข้างนี่ค่ะ
เดี๋ยวสิให้
ได้หลายคันเลยค่ะ หรือสามารถ
สิให้อีหล่าพาย่างรอบบ้านนะครับ
อืม
อันนี้ขายเองนะครับ ขายเอง
ขายเองค่ะ
บ่บ่แม่นของผู้ใดทั้งสิ้นบ่ได้ผ่านนายหน้าบ่ได้หยังเลย นี่นี่คือพื้นที่ด้านหลังนะครับ
พื้นที่ด้านหลัง ใช่ค่ะเดินได้รอบบ้านเลยค่ะ
อืมได้
พื้นที่เหลือๆค่ะใหญ่มาก
อ่ะย่างไป
ใช่ค่ะ มีแอร์ด้วยนะ แอร์กำลังเปิดอยู่เด็กๆอยู่อยู่ในบ้านค่ะ
<laughs> แอร์สองโต อืม นี่ย่างอ้อมบ้านนะครับ <laughs> หนาอยู่นะครับหนาอยู่อืม เป็นหมู่บ้านนะครับ อันนี้คือเป็นหมู่บ้านที่
หมู่บ้านจัดสรรค่ะเงียบสงบมากค่ะ
อืม ผู้ใดมักเงียบเงียบมักแบบสบายสบายนะเออส่วนตัวเนาะเอาเปิดเข้าไปเบิ่งดูด้านไหนปะที่ไหน
ส่วนตัวค่ะ แล้วก็สิ นี่ มีใครบ้าง
นี่
<laughs> สวัสดีค่ะ
พูน <laughs> มาเบิดเฮียนเลย
คนนี้เพิ่งไปทำฟันมาค่ะ
<laughs> ไปถอนฟันมาใหม่
อันนี้ให้หมดเลยนะคะ โซฟานี่ค่ะ ได้ทั้งชุดทั้งเซ็ตเลยค่ะเพิ่งซื้อมาให้ใหม่เลยค่ะ
โซฟาก็ให้แอร์ก็ให้ ตู้เย็นก็ให้อีก
ตู้เย็นให้ค่ะ
แถมโหมีแต่แนวแถมด้วยนี่ไหม
ว้าวเพิ่งซื้อมาใหม่ทุกอย่างเลยค่ะ
<laughs> นี่ นี่นี่คือด้านบริไอ
ห้องโถงค่ะ
บริเวณด้านในนะครับเราเข้าไปเบิ้งด้านห้องนอนดู
เออค่ะ ห้องนอน
ห้องนอนนี้
ห้องนอนไหน ห้องนอนใหญ่ก่อนเอาโอเค
เออ เบิ้งห้องนี้ก่อนห้องแรก
ห้องนอนแรกค่ะโอ้ยโถงค่ะ
ห้องแรกก็สิเป็นยังซี่นะครับ อืมแอร์
แอร์ แอร์ตัวใหญ่ค่ะแล้วก็ตู้เสื้อผ้าก็ให้ค่ะ
อืม อันนี้ก็ให้ไปเลย บ้าใจดีครับใจถึงครับวะ
ดูผ้าม่านอย่างสวยก็ให้ค่ะ
<laughs> ทีนี้ไปเบิ้งด้านห้อง
ให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
อีกห้องดู
เปิดแอร์ไหม
อืม อีกห้องหนึ่ง
นี่ โอ้ยแอร์เย็นๆโอ้ยปิดประตูไว้แอร์เย็น
อืม โอ้เปิดแอร์ไว้ตัวนี้แม่คือว่าเปิดไฟวะ
เย็นฉ่ำเลย เปิดแล้วแต่มันจะเนี่ยต้องต้องเปลี่ยนไฟนิดนึงเพราะไฟจะหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อ อืม นี่ก็สี่ห้องนอนห้องสองนะครับห้องที่สอง
ค่ะ ห้องสองค่ะ
นี่ก็เป็นแบบนี้เลย
อืม ห้องกลางจะเป็นห้องน้ำค่ะ
ทีนี้ห้องน้ำเบิ้ง
นี่ โอโถง
<laughs> พ่อเจ้าของพ่อ <laughs> อืม
<laughs> นี่โอโถงค่ะเดี๋ยว เปลี่ยนอ่าชักโครกสามารถเปลี่ยนได้ค่ะแต่จริงๆก็ยังใหม่อยู่ค่ะ ยังใช้ได้แบบยาวๆเลยค่ะ
อืม นี่นะครับคือบรรยากาศภายในตัวบ้าน
ค่ะ
นะครับ
แล้วเปิดไปก็จะเป็นด้านหลังบ้านค่ะ
คือในนี่ ให้เบิดทุกอย่างนั่นแหละ <laughs> บกขนออกนะครับ นี่เปิดออกด้านหลังนะครับทะลุด้านหลังก็สิเป็นแบบนี้
ก็ เก็บเครื่องซักผ้าใช่ไหมตรงนี้นะ
อืม
นี่ก็สำหรับเครื่องซักผ้าค่ะ
อืมไฟก็ติด เรียบร้อย <laughs> ถ้วยกับสีแถมอยู่บ่วะ
<laughs> เอากลับบ้านเราสิ
<laughs> นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่คืออยากขายนะขายเองนะไม่ได้ผ่านนายหน้าอย่างทั้งสิ้น
จริงๆ นี่ดูสิว่าข้างบ้านใหญ่ขนาดไหน
อืม นี่คือข้างบ้านนะครับ รถจอดได้ประมาณ
สามคันได้นะ
สองสามคันบุแหละ
สามคันแต่ถ้าว่าจะต่อห้องนอนก็ได้
ถ้าถ้าเอารถพ่วงมาจอดได้คันเดียวนะครับ
ไม่ <laughs> ใครจะพามาจริงๆต่อเติมข้างบ้านนี่เยอะมากเลยบ้านอื่นไม่มีนะคะนี่ดูหลังนี้ก็ได้ไม่มีค่ะอันนี้ต่อให้เยอะเลยค่ะหมดเยอะค่ะ
ทีนี้ก็เบิ้งในบริเวณหน้าหมู่บ้านนะครับ
ต่อรอบบ้านเลย
ทางเข้าทางออกนะครับ นี่ทางทางเข้ามาก็สิมาด้านนี้นะครับ เข้าไปด้านในนู่นก็สิเป็นหมู่บ้าน
ซอยตัน
นี่เบิ้งเลย
นี่
น่าอยู่นะครับ เงียบสงบ
ออกจะบอกให้ที่แน่ๆหวยออก
มียามรักษาการพร้อมนู่นนอนเอเลียด
นี่คนใช่ มาต้อนรับค่ะยังไม่ได้คุยกันเลย นี่ค่ะจะเป็นด้านหน้าค่ะก็จะกว้างมากเลยนะคะนี่
ถนนถนนประมาณแปดเมตรนะครับ
แปดเมตร
ถนนแปดเมตรสะดวกสบาย
อ่า โครงการไม่หวงพื้นที่นะคะพื้นที่ซอยคือใหญ่มากเนาะ
อืม น่าอยู่นั่นแหละ อยากได้ก็ซื้อเอา <laughs> ก็ติดต่อมาได้นะครับ
นี่
ขายเอง
ใครอยากเจออีสานบ่เจ้าซื้อบ้านอีสานบ่เจ้าเลยค่ะได้เจอแน่ๆ
<laughs> มาโลด <laughs> ติดต่อมาได้นะครับ ทาง เดี๋ยวสิเฮ็ดจังไดก็ติดต่อ
ทางเพจเลยก็ได้ค่ะเพจอีสานบ่เจ้าเลยค่ะ
ทางเพจติด แท็กมาก่อนก็ได้
เดี๋ยวจะบอกว่าความสะดวกสบายตรงนี้นะคะจะมี ซี เจ ค่ะที่ห่างประมาณโลนะคะหนึ่งกิโลแล้วก็เซเว่นค่ะสะดวกสบายมากตรงนี้เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกเต็มไปหมดเลยนะปาเนาะ ดีมากๆตรงนี้ค่ะแต่ในเฉพาะในโครงการค่ะจะเงียบสงบมากค่ะ ดีเลยจริงๆแล้ว location ตรงนี้ดีเลยค่ะแต่ว่าเออก็อยากเนาะอยากอยากให้ขายออกเพราะว่า <laughs> ถ้าใคร
จนแล้วจนแล้ว
สะดวกสบายครบครันนะคะตรงนี้ค่ะ
เย็นร่มรื่น
ใช่ค่ะ
จากตารางวาก็ตอบ
สามสิบห้าตารางวาค่ะ
สามสิบห้าตารางวานะครับ
พื้นที่เหลือๆเลยค่ะใหญ่อยู่นะคะเพราะว่าด้วยบ้านแล้วก็พื้นที่โดยข้างรู้สึกว่าคุ้มนะคะถ้าได้ทราบราคาแล้วจะรู้สึกว่าร้องอู้
บ่แพงบ่แพง
<laughs> ไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ
ติดต่อมาได้นะครับไอ้แท็กมาได้ถามมาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะไม่ไม่ว่า
บ่แพงอีหลี